พายุคัลแมกีทำลายชีวิตและสุขภาพของคนไทยอย่างไร พายุคัลแมกีที่มาพร้อมกับฝนตกหนักและน้ำท่วมกำลังสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตและสุขภาพของคนไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ ห้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักได้แก่พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีและอุบลราชธานีน้ำท่วมท่วมเข้าถึงโรงพยาบาลทำให้การเดินทางไปรับบริการทางการแพทย์ยากลำบากโรงพยาบาลสุขไทยต้องจัดรถหกล้อมารับส่งผู้ป่วยสถานการณ์นี้ยังคงรุนแรงอยู่เมื่อปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยให้ทราบว่าโรงพยาบาลห้าแห่งได้รับผลกระทบแต่ยังเปิดให้บริการประชาชนอยู่แต่คุณคิดว่าการเปิดไห ห้อบริการในสถานการณ์นี้จะสะดวกสบายและปลอดภัยแค่ไหน ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบายถึงสถานการณ์อุทกภัยและการดูแลด้านการแพทย์และสาธารณสุขจากพายุคัลแมกี ว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเพิ่มขึ้น ห้า จังหวัดส่งผลให้ยังมีพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบเอ็ด จังหวัดผู้เสียชีวิตเพิ่ม หก รายสาเหตุหลักคือพลัดตกน้ำและจมน้ำสิ่งนี้เป็นสัญญาณอันตรายที่เราต้องให้ความสำคัญแต่คุณรู้ไหมว่ายังมีปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมที่เราอาจละเลยไป โรงพยาบาลสุขไทยน้ำท่วมบริเวณถนนหน้าโรงพยาบาลทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้โรงพยาบาลจัดรถหกล้อบริการรับส่งผู้มารับบริการโรงพยาบาลป่ามโกกจังหวัดอ่างทองน้ำท่วมเข้าด้านหน้าอาคารกายภาพบำบัดและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลสตางสามแห่ง คือโรงพยาบาลสตางวังสาครโรงพยาบาลสตางตลกจังหวัดชัยนาทและโรงพยาบาลสตางบ้านเลนจังหวัดอ่างทองน้ำท่วมพื้นที่ชั้นล่างเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ต่างๆได้ทันจึงเปิดให้บริการที่ชั้นสองแต่คุณคิดว่าการเปลี่ยนที่ให้บริการชั่วคราวนี้จะสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพเท่ากับปกติหรือไม่ นายแพทย์สมฤกษ์กล่าวต่อว่าสถานบริการในพื้นที่ยังคงออกดูแลประชาชนต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางตั้งแต่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาดูแลสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด รายเฉพาะช่วง สาม วันที่ผ่านมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีและนครสวรรค์ให้บริการทางการแพทย์สะสม สองแสนสามร้อยสี่สิบสอง ครั้งให้บริการเพิ่มขึ้น สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครั้งทั้งการเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษาแจกยาและดูแลสุขภาพจิตขณะที่การสนับสนุนยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์สะสม หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ชิ้น เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ชะ นิน โดยเพิ่มในส่วนของยาชุดช่วยเหลือน้ำท่วมและยากันยุงแต่คุณคิดว่าการให้บริการและสนับสนุนเหล่านี้จะเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยและผู้เสียหายหรือไม่ สถานการณ์ถือว่าอยู่ในระดับเฝ้าระวังสูง โดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา ป่าสักชี หมุนตอนล่างเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำจากการสลายตัวของพายุคัลแมกีช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายน ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงมีน้ำล้นตลิ่งเป็นบางจุดต้องเร่งฟื้นฟูสถานบริการสาธารณสุขที่ได้รับผลกระทบและเฝ้าระวังโรคที่มากับน้ำท่วมและภาวะสุขภาพจิตในกลุ่มเสี่ยงต่อเนื่อง แต่คุณคิดว่าการเฝ้าระวังเหล่านี้จะเพียงพอในการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนหรือไม่ คุณคิดอย่างไร การจัดการกับผลกระทบจากพายุคัลแมกียังคงเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญเราควรทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพในอนาคต ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อพูดคุยและหาทางออกร่วมกัน